อันนี้ตอนนี้สี่ทุ่ม สี่ทุ่มแล้วนะคะ อันนี้คือ พัทยาตอนนี้นะคะ รู้สึกจะไม่มีคนเลย curfew เวลาคือ5 ทุ่มที่เปลี่ยนใหม่นะคะ อันนี้คือช่วง4 ทุ่มบนหาด จะมีเต็นท์เจ้าหน้าที่ แล้วก็คอยแบบ ไม่ให้คนใช้พื้นที่เกิน แล้วก็ จริงๆแล้ว3 ทุ่มก็ไม่มีคนแล้วค่ะ บางคนก็อาจจะพักอยู่ไกล อันนี้คือ4 ทุ่มนิดๆ4 ทุ่มนาที2 นาที เขียนว่ามันเงียบมากค่ะ มันไม่มีนักท่องเที่ยว คนก็จะมีช่วงหัวค่ำส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวตอนนี้จะเป็น คนไทยมากกว่านะคะ คนที่นอนบนชายหาดตอนนี้ก็ไม่มีแล้วนะคะ แต่ไม่ใช่ว่าหมดนะคะ คือเขาย้ายไปนอนอีกฝั่งหนึ่ง เขาย้ายไปอยู่อีกฝั่งหนึ่ง ปกติแถวนี้แหละค่ะ คนจะนอนเพียบเลย จับจองกัน ก็ ตรงข้างหน้าที่เห็นเป็นไฟนะคะ จะเป็นเต็นท์เจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่จะคอยตรวจตาชาวบ้าน ไม่มี อันนี้คือ4 ทุ่มนะคะ ไม่มีคนเลย ไม่มีคน ไม่มีใคร ไม่มีอะไรเลย คือเงียบมาก โอ้ อันนี้ก็ข้างหน้าก็จะเป็นเต็นท์นะคะ แต่เจ้าหน้าที่ไม่อยู่แล้ว ตอนนี้เจ้าหน้าที่น่าจะ ไป ออกตรวจกันหมด นี่ก็เป็นบรรยากาศที่ชายหาดค่ะ มันเงียบมาก อีก1 ชั่วโมงจะเคอร์ฟิวนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วง4 ทุ่มอยู่ สังเกตว่าจะไม่มีคนเลย เหมือนกับว่าทุกคนเขา เดินทางกลับบ้าน บางคนอาจจะบ้านอยู่ไกล3 ทุ่มกว่าๆที่ทุกคนก็จะเตรียมตัวกลับบ้านค่ะ ถ้าจับได้เขาปรับจริงอะค่ะ โอเคนะคะ